สวัสดีค่ะ ทุกคนเคยประสบปัญหาเวลาไปจองตั๋วรถทัวร์แล้วต้องรอแถวนานหรือว่าเราไม่ทันรอบรถหรือเปล่าคะนี่เลยค่ะเรามีแอปพลิเคชันมาแนะนำก็คือแอป BUSGO ที่พวกเราได้จัดทำขึ้นมานะคะ โดยแอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็มีหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ เรากดเข้าไป หน้าตรงนี้มันก็จะเป็น หน้าให้เราล็อกอินนะคะสำหรับผู้ที่มีบัญชีอยู่แล้ว เราก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีบัญชีเราก็สมัครสมาชิกได้ค่ะ แล้วมีอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราแบบมีบัญชีแล้วเราลืมรหัสผ่านเนี่ย เราก็กดลืมรหัสผ่าน กดค้นหาบัญชีของเรา แล้วก็กดกรอกรหัสผ่านใหม่ได้เลยค่ะ เมื่อเรา จะสมัครสมาชิกนะคะ เรากดเข้าไป เราก็กรอกชื่อกรอกอีเมล เบอร์โทร กรอกรหัสต่างๆของเรานะคะ เรากดยอมรับ กดสมัครสมาชิก เราสามารถใส่รูปโปรไฟล์ของเราได้ด้วยค่ะ หน้าแรกของแอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็จะเป็นแสดงสถานีขนส่งที่เราต้องการจะไป แล้วก็มีเลือกวันที่วันเดินทางที่เราต้องการจะไปได้ด้วยค่ะ เลือกวันที่ตรงนี้เราต้องการจะไป แล้วก็วันเดินทางกลับ สามารถเลือกจำนวนผู้โดยสารได้ด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นให้เราเก็บด้วย เราก็กดเข้าไป เราก็เก็บได้ พอเราเก็บโค้ดเก็บอะไร แล้วเราแบบเลือกสถานีเลือกวันที่ไปได้แล้ว เราก็กดค้นหาได้เลยค่ะ เราสามารถเลือกบริษัทที่เราต้องการจะ จองได้ เรากดเลือก โดยหน้านี้มันก็จะแสดงข้อมูลผู้โดยสารของเรา มีให้เลือกเพศของเราด้วยนะคะ แล้วก็เลือกที่นั่งของเรา เราสามารถใช้โปรโมชั่นในการลดราคาของที่เราเก็บมา แบบเอาไว้ลดราคาได้ พอเราเลือกอะไรเสร็จแล้ว เราก็เลือกช่องทางการชำระเงินของเราค่ะ โดยในที่นี้เราจะเลือกเป็นสแกนนะคะ เรากดจอง พอกดจองแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้ารอชำระเงิน โดยให้เราแบบบันทึก คิว อาร์ code ที่เราเลือกช่องทางการชำระเงินเมื่อกี้ไป กดบันทึก พอเราบันทึกโค้ดไปแล้ว แล้วเราก็ไปชำระเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตรวจสอบการชำระเงินค่ะค่ะ มันก็จะขึ้นชำระเงินสำเร็จให้เรา พอเราจองเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมาอยู่ที่หน้าประวัติการจองของเรา เราสามารถกดดูรายละเอียดที่เราจองไปได้แล้ว แล้วเราก็แบบ มีรายการที่เรายกเลิก รายการสำเร็จ มันก็จะขึ้นหมดเลยในหน้านี้ มีค้นหาบริษัทรถทัวร์ที่เราต้องการจะดูเส้นทางอะไรได้ด้วยนะคะ นครชัยทัวร์ที่เราต้องการจะดู เราก็สามารถดูได้เลยค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้ารายการโปรดที่เราแบบ save รายการไว้ สามารถจองแบบย้อนหลังได้ เราสามารถ save ไว้ได้เลย แล้วหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ มันก็จะขึ้นบัญชีโปรไฟล์ ตั้งค่าบัญชี ในโปรไฟล์เนี่ยเราสามารถแบบว่าเปลี่ยนชื่อได้ เปลี่ยนนามสกุลได้ เปลี่ยนชื่อผู้ใช้ได้ เราสามารถมาปรับเปลี่ยนในนี้ได้เลย มีหน้ารายการโปรด อย่างนี้ มีหน้าโปรโมชั่นที่เราเก็บมาเป็นโค้ดของเรานะคะ แล้วก็มีหน้าการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนว่าแบบเราจองเสร็จแล้ว เรา ตั๋วมีพร้อมให้ดาวน์โหลดอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาในหน้าแจ้งเตือนนี้เลย เราสามารถลบบัญชีของเราได้ด้วยค่ะ ถ้าเราต้องการลบบัญชี มีออกออกจากระบบได้ด้วยนะคะ ถ้าเราต้องการออก ค่ะ และนี่นะคะเป็นแอปพลิเคชัน BUSGO ที่พวกเราได้จัดทำขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนำเสนออาจารย์วิทยามนตรีในรายวิชาการปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้ คณะผู้จัดทำขอขอบคุณค่ะ